สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวจากศึกลูกยางโคโววีลีกของเกาหลีใต้ในแมตช์ส่งท้ายปีมาฝากกัน กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้หลังเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างทีมจ่าฝูงและรองจ่าฝูงที่ทีมฮุนไดของวิภาวีสามารถบุกไปทุบเอาชนะทีมฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนกยองไปได้อย่างขาดลอยแบบสามเซตรวดด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ส่งผลให้ฮุนไดรั้งเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางได้ต่อไปด้วยสถิติแข่ง ยี่สิบ แมตช์ชนะ สิบห้า แพ้ ห้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนนทิ้งช่องว่างจากทีมอันดับที่สองอย่างฮึงกุกไปเป็น ห้า แต้มแล้ว ซึ่งหลังจากที่จบเกมแมตช์นี้ทางด้านเฮดโค้ชของทีมฮุนไดฮิลสเตทก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังชัยชนะในแมตช์นี้ด้วยว่า มันเป็นเพราะว่าผู้เล่นนั้นมีสมาธิกับเกมกันได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมสามารถชนะฮึงกุกได้และชื่นชมผู้เล่นในทีมด้วยว่า วิภาวีสีทองและลิเบโร่ของทีมสามารถเล่นเกมรับกันได้อย่างดีมากรวมทั้งผู้เล่นตำแหน่งมิดเดิลบล็อกเกอร์ก็สามารถบล็อกการโจมตีของคู่แข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายครั้งด้วยเช่นกันอันทำให้นำมาสู่การสร้างโอกาสอย่างมากมายในการทำเกมรุกและนอกเหนือไปจากนี้โค้ชคังซองฮยองก็ยังได้ระบุอีกด้วยว่าการทำแต้มของทีมในเกมนี้มันสามารถทำมาได้จากหลากหลายวิธีจึงต้องชื่นชมมือเซตของทีมอย่างคิมดาอินด้วยที่มีวิธีที่สามารถนำทีมไปสู่เกมบุกได้ดีจากการเลือกใช้งานตัวรุกอย่างโมมาและก็วิภาวีได้อย่างเหมาะสม แต่สำหรับในส่วนของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้แล้วพวกเขาจะมีมุมมองต่อผลงานอันยอดเยี่ยมของวิภาวีและก็เพื่อนร่วมทีมในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกนั้นได้มากล่าวหลังชัยชนะของฮุนไดเหนือทีมฮึงกุกในแมตช์นี้ว่า ผู้เล่นทีมฮุนไดนั้น crazy กันมากเลยใช่หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นอย่างวิภาวีที่มีคุณค่ามากเลยจริงๆส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่า ผลงานของทีมฮุนไดมันน่าประทับใจประสิทธิภาพของผู้เล่นนั้นมีความสม่ำเสมอกันมันทำให้เหนือกว่าทีมฝั่งตรงข้าม ซึ่งมุมมองตรงนี้มันก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า เหตุผลที่ทีมฮุนไดนั้นสามารถทำผลงานได้ดีในตอนนี้มันแค่ดูได้จากการกระจายการทำแต้มโมมานั้นสิบแปดคะแนนเฮียวจินสิบสองคะแนนจียุนสิบสองคะแนนวิภาวีสิบคะแนนดายอนเก้าคะแนนมันมีน้อยทีมที่จะสามารถมีผู้เล่นทำแต้มได้มากกว่าสิบคะแนนหลายคน แต่ทีมฮุนไดมักมีผู้เล่น สามสี่ คนที่ทำได้มากกว่าสิบแต้มในเกมที่ชนะส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความชื่นชมหลังจากที่ได้เห็นผลงานของสาวไทยของเราในแมตช์นี้ว่า วิภาวีนั้นยอดเยี่ยมที่สุดฉันคิดว่าเธอนั้นเป็นท็อปของผู้เล่นโควต้าเอเชียเลยเคียงข้างกับพรพรรณ ที่คนต่อมาก็มีความรู้สึกถึงเธอด้วยว่า วิภาวีนั้นเก่งมากเลยจริงๆซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงอนาคตของวิภาวีด้วยว่า ฉันคิดว่าวิภาวีจะสามารถเติบโตได้อีกมากเลยในเกาหลี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานในแมตช์นี้ของเธอว่า มันเยี่ยมเลยที่วิภาวีสามารถทำแต้มได้ถึงเลขสองหลักไม่สร้างความผิดพลาดที่มากมายและสามารถเล่นเกมรับได้ดี ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการเล่นของเธอด้วยว่า วิภาวีสามารถบล็อกการโจมตีที่รวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพและเธอก็สามารถตีลูกแบบเปิดได้ดีเลย ซึ่งจากศักยภาพของวิภาวีตรงนี้แฟนเกาหลีคนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมการเล่นของเธอด้วยว่า วิภาวีนั้นมีความยืดหยุ่นที่ดีผู้เล่นชาวไทยโดยทั่วไปมีความยืดหยุ่นที่ดีส่วนแฟนลูกยางคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไปถึงการเล่นเกมรับของเธอว่าการรับบอลของวิภาวีนั้นมันสมบูรณ์แบบอีกคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวถึงประสิทธิภาพในเกมรับของเธอด้วยว่า แม้แต่ทีมฮึงกุกก็ยังต้องมีการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเสิร์ฟของพวกเขาต้องยอมแพ้ให้กับวิภาวีและไปโจมตีจองจียุนเพื่อให้ได้แต้ม ส่วนแฟนเกาหลีในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเธอในเชิงเปรียบเปรยว่า วิภาวีนั้นเป็นดังซุปสูตรพิเศษเธอมีความแข็งแกร่งมากไม่พลาดในการเคลื่อนไหวในเชิงรุกหรือว่าเชิงรับเธอนั้นแค่หนึ่งร้อยล้านวอนกว่าๆเองอย่างนั้นหรือ เธอเป็นซุปวันอาทิตย์ที่แสนอร่อย ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องค่าจ้างของเธอด้วยว่า เงินเดือนของวิภาวีเนี่ยมันควรจะรวมอยู่ในเงินเดือนสูงสุด ฉันคิดแบบนั้นมาตั้งแต่วันแรกแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงผลงานของวิภาวีในชัยชนะเหนือทีมฮึงกุ๊กนี้ว่า วิภาวีนั้น crazy ในวันนี้ เธอไม่สามารถหยุดได้เลย ที่คนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมด้วยว่า เธอบินแล้วก็โจมตีวิภาวีทำได้เยี่ยมเลยในวันนี้ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงการเล่นเกมรุกของเธอด้วยว่า ทุกวันนี้ฉันคิดว่ามันมีนางฟ้าอยู่บนเสื้อของวิภาวีทุกครั้งที่เธอบิน ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ด้วยว่า วิภาวีตัวของเธอนั้นเบาจริงๆในขณะที่แฟนชาวเกาหลีคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไปถึงมือเซตของทีมว่า ดาอินสามารถใช้วิภาวีได้ดีเลยในวันนี้ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า มันดูเหมือนว่าคิมดาอินเนี่ยจะทำงานร่วมกันกับวิภาวีได้ดีกว่าใครๆเลย ส่วนความคิดเห็นในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความประหลาดใจหลังจากที่ทราบว่าสาวไทยของเรามีอาการป่วยด้วยในวันนี้ว่า วิภาวีทำไมคุณถึงได้บินได้แบบนี้ทั้งๆที่เป็นไข้หวัด สีทองกินยาสมุนไพรและก็ดื่มน้ำลูกแพรอุ่นๆเยอะๆนะเด็กพิเศษคนนี้ ซึ่งจากอาการป่วยตรงนี้ก็ได้มีแฟนเกาหลีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงด้วยว่าฉันสงสัยว่าเธอนั้นมีผ้าห่มไฟฟ้าหรือไม่เพราะว่ามันจะดีแล้วก็อบอุ่น ขอให้คุณกินซุปร้อนๆเยอะๆและหวังว่าคุณจะดีขึ้นโดยเร็ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนของทีมอื่นนั้นก็ได้มาโพสต์ในเชิงตัดพ้อหลังจากได้เห็นผลงานในแมตช์นี้ของสาวไทยเราว่า ทำไมเราถึงไม่มีผู้เล่นอย่างวิภาวีบ้าง ในขณะที่แฟนเกาหลีคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปถึงศักยภาพของวิภาวีและก็ผู้เล่นอาเซียนคนอื่นๆด้วยว่า ดูผู้เล่นอย่างวิภาวีพรพรรณเมกาวตีและคนอื่นๆแล้วมันดูเหมือนว่าประเทศของเรามันไม่ได้ล้าหลังในเอเชียแค่เพียงชั่วคราวนะ ฉันมองว่ามันมีความแตกต่างกันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเบสิก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการตอบกลับเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า เมกาวตีนั้นเป็นผู้เล่นที่มีพื้นฐานที่แย่มากนะเพียงแต่เธอนั้นมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่มันดีแต่ถึงอย่างนั้นถ้าลองดูการเล่นของผู้เล่นอย่างวิภาวีพรพรรณและธนัชชา ผมคิดว่าเกาหลียังคงตามหลังพวกเขาอยู่ค่อนข้างมาก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ถึงผลงานของวิภาวีสีทองและก็เพื่อนร่วมทีมหลังเกมที่ฮุนไดฮิลสเตทสามารถทุบเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ไปได้อย่างเด็ดขาดแบบสามเซตรวดที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงหลังศึกโคโววีลีกกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโดยในส่วนของเกมการแข่งขันในแมตช์ต่อไปของทางฮุนไดนั้นจะลงทำการแข่งขันอีกครั้งในวันศุกร์ที่ห้ามกราคมนู่นเลยครับโดยจะเป็นการออกไปเยือนทีมไฮพาสของอีกหนึ่งสาวไทยอย่างธนัชชาสุขสด ในขณะที่ทางด้านของทีมฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยองนั้นจะต้องเจอกับอีกหนึ่งงานหินด้วยการออกไปเยือนทางด้านของทีม ไอ บี เค Altos ของพรพรรณเกิดปราดในวันพฤหัสบดีที่สี่มกราคมนี้ ซึ่งเกมการแข่งขันของทั้งสองวันจะลงทำการแข่งขันกันในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยก็มารอติดตามชมกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ